เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จะได้รับเงินบำนาญประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ เรามาคำนวณกัน คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นอยู่ในซีรีส์ของมาคำนวณ เงินบำนาญนะครับชราภาพกันว่าเราที่ได้รับเงินเดือนเท่านี้นะครับ เมื่อคำนวณเงินชราภาพแล้วจะได้รับเงินบำนาญนะครับต่อเดือนใน ช่วงเกษียณอายุเนี่ยนะครับเท่าไหร่นะครับไปตลอดชีวิตเนี่ยได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับ จะได้มาคำนวณถูกเนาะเพราะนั้นผมก็จะกำหนดเซตเงินเดือนนะครับในแต่ละ เรท นะครับเพราะว่าแต่ละคนเงินเดือนไม่เท่ากันอยู่แล้วอะนะครับในมาตรา สามสิบสามเนี่ยคนหนึ่งเงินเดือน เก้าพัน คนหนึ่งเงินเดือน หมื่นหนึ่ง หมื่นสองพัน มันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะนั้น มันก็เลยจะต้องเซตแต่ละคลิปวิดีโอนะครับเป็นเรทเงินเดือนนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ คำนวณให้ดูเลยนะครับผ่านตารางนะครับที่วางที่ผ่านสูตรนะครับ คำนวณเป็นตารางออกมาว่าส่ง ประกันสังคมกี่ปีกี่ปีได้รับเงินบำนาญเท่าไหร่นะครับเป็นการชวนมาคำนวณนะครับชวนมา ลองหัดคำนวณเองนะครับ ซึ่งมีสูตรอยู่แล้วล่ะ สูตรคำนวณแน่นอนนะครับพูดกันทุกคลิปเลยนะครับเป็นเงินกรณีชราภาพซึ่งผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับและก็จะบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบในทุกๆ สิบสอง เดือนนะครับหรือทุกๆปีนั่นเองนะ ทุกๆปีนั่นเองเพราะฉะนั้นก็เลยจะเอาจำนวนปี มาใช้ในการ คูณ นะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเพราะนั้นสูตรคำนวณจะแบ่งเป็นสองกรณีกรณีแบบ แบบตรงตัวเลยคือ ส่งครบ สิบห้า ปีนะครับหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ก็จะได้รับจะใช้สูตรคำนวณตัวนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิด ใช้สูตรคำนวณตัวนี้นะครับถ้าส่งเกินนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับใช้สูตรคำนวณตัวนี้มันจะมีวงเล็บนะครับเอา หนึ่งจุดห้า คูณจำนวนปีนะครับที่ลบแล้ว นะครับจูนคูณจำนวนปี นะครับ เอาล่ะ นี่เป็นสูตร แบบ เพดานแม็กนะครับที่เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งไม่ใช่สูตรที่เอ่อเป็น เป็นตารางที่ ถ้าคนเงินเดือนต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยนะครับ ก็จะเฮ้ย มันก็จะไม่ใช่ถูกไหมนะครับเพราะว่ามันเอา หนึ่งหมื่นห้าพัน มาคำนวณเพราะนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่ผมจะต้อง เอา เรทเงินเดือนแต่ละท่านเนี่ยนะครับ เงินเดือนเฉลี่ยแต่ละท่านเนี่ยนะครับมาคำนวณให้ดูนะครับจะได้รู้แล้วก็ไปคำนวณด้วยกันนะครับว่าตรงกับที่ผมคำนวณหรือเปล่า นะครับอาเรทนี้ให้ดูก่อนนะครับอันนี้เป็นในโบชัวอินโฟกราฟิกของทางประกันสังคมนะครับเอาละเรามาคำนวณกันเลยดีกว่านะครับผมจะ rate rate กว้างๆก่อนนะครับ rate กว้างๆสามสิบห้า สามสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบอย่างเงี้ยนะครับ rate rate กว้างๆนะครับ และเดี๋ยวจะมีตารางที่รวมทั้งหมดนะครับในไล่ไปแต่ละปี อย่าง ตัวนี้นะครับทำงานส่งประกันสังคมมาสามสิบห้าปีเต็ม ส่งเงินส่งเ, เงินเดือนเฉลี่ยนะครับหกสิบเดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ วิธีการคิดแน่นอนนะครับเอาสามสิบห้าก่อนนะตั้งสามสิบห้าตั้งลบสิบห้านะครับ ปี เท่ากับยี่สิบเอายี่สิบมาบวก เท่ากับ ยี่สิบปีนะครับเอายี่สิบมาคูณ หนึ่งจุดห้า นี่ตามสูตรนี้เลยนะครับเพราะมันเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเอายี่สิบมาคูณ หนึ่งจุดห้า เท่ากับสามสิบเอาสามสิบมาบวกนะครับบวกตัวนี้บวกตามสูตรนะยี่สิบบวกกับ หนึ่งจุดห้า คูณ จำนวนปีนะครับเพราะนั้นบวกสามสิบและคูณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทและหารด้วย หนึ่งร้อยนะครับเท่ากับคุณจะได้รับบำนาญ นะครับ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทตลอดชีวิตนั่นเองนะสูตรคำนวณนี้นะครับลองคำนวณกันมา ส่งประกันสังคมมาสามสิบปีจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับเอาสามสิบนะตั้งนะครับลบด้วยสิบห้านะครับเท่ากับสิบห้า มาเข้าสูตร หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบสองจุดห้า มาบวกกับยี่สิบนะครับ แล้วก็คูณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทหารหนึ่งร้อยนะครับเท่ากับได้รับบำนาญ ห้าพันสามร้อยสิบสาม บาทนะครับ ต่อเดือนตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปีจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ เข้าสูตรเหมือนเดิม ยี่สิบห้า ลบ สิบห้า ปีเท่ากับ สิบ ปีสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้า ยี่สิบ บวก สิบห้า นะครับคูณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทหาร หนึ่งร้อย เท่ากับ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีนะครับจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีนะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า ปีเท่ากับ เจ็ดจุดห้า ยี่สิบ บวก เจ็ดจุดห้า นะครับคูณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทหาร หนึ่งร้อย เท่ากับ สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทนะครับได้รับเงินเท่านี้ตลอดชีวิต สุดท้ายนะครับใช้สูตรคำนวณแรกเลยนะครับส่งเงินประกันสังคมมาสิบห้าปีก็คือเต็มแม็กที่ที่เงื่อนไขมันจะเข้าบำนาญ นะครับจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับก็เอายี่สิบนะครับตามสูตรนี้เลยยี่สิบคูณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทหารหนึ่งร้อยเท่ากับได้รับเงินบำนาญ สองพันห้าร้อย บาทตลอดชีวิตนั่นเอง เราไปดูตารางที่ผมทำการคำนวณมาให้แล้วนะครับว่าถ้าส่งประกันสังคมนะครับปีนี้ปี ส่งประกันสังคมจำนวนกี่ปีนะครับด้วยเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเนี่ย คุณจะได้รับบำนาญเท่าไหร่บ้างนะครับ ส่งสามสิบห้าปีได้รับบำนาญ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทส่งสามสิบสี่ปีได้รับบำนาญ หกพันหกสิบสาม บาทส่งสามสิบสามปีได้รับบำนาญ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทส่งสามสิบสองปีได้รับบำนาญ ห้าพันหกร้อยแปดสิบแปด บาทส่งสามสิบเอ็ดปีได้รับบำนาญ ห้าพันห้าร้อย บาทส่งสามสิบปีได้รับบำนาญ ห้าพันสามร้อยสิบสาม บาทส่งยี่สิบเก้าปีได้รับบำนาญ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ส่งยี่สิบแปดปีได้รับบำนาญ สี่พันเก้าร้อยสามสิบแปด บาทส่งยี่สิบเจ็ดปีได้รับบำนาญ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งยี่สิบหกปีได้รับบำนาญ สี่พันห้าร้อยหกสิบสาม บาทส่งยี่สิบห้าปีได้รับบำนาญ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทส่งยี่สิบสี่ปีได้รับบำนาญ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทส่งยี่สิบสามปีได้รับบำนาญ สี่พัน บาทส่งยี่สิบสองปีได้รับบำนาญ สามพันแปดร้อยสิบสาม บาทส่งยี่สิบเอ็ดปีได้รับบำนาญ สามพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท ส่งยี่สิบปีได้รับบำนาญ สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทส่งสิบเก้าปีได้รับบำนาญ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท ส่งสิบแปดปีได้รับบำนาญ สามพันหกสิบสาม บาทส่งสิบเจ็ดปีได้รับบำนาญ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทส่งสิบห้าปีได้รับบำนาญ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด บาทส่งเอ่อส่งสิบหกปีได้รับบำนาญ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด บาทส่งสิบห้าปีได้รับบำนาญ สองพันห้าร้อย บาทนี่นะครับสูตร คำนวณที่ผมวางมาแล้วนะครับเน้นสูตรคำนวณเป็นหลักนะครับคือท่าน ที่อาจจะมีเงินเดือนที่ไม่ตรงเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยสมมุตินะถ้าเอาคำนวณว่า ตั้งฐานเงินเดือนปัจจุบันแล้วก็คิดว่าหกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับของการ ของผู้เป็นการเป็นผู้ประกันตนหรือการส่งผู้ การส่ง เงินประกันสังคมเนี่ยนะครับหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยประมาณเงินเดือนเท่านี้นะครับคุณก็เอาไปเข้าสู่คำนวณเงินเดือนบางท่านอาจจะ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทนะครับโดยเฉลี่ย นะครับก็เอาไปเข้าสู่คำนวณนะครับเพราะว่า ถ้าเงินเดือนมันไม่เท่ากันเนี่ยแล้วก็มา ใช้เทียบกับคลิปวิดีโอเนี้ยมันก็ไม่ได้ถูกไหม นะครับแต่นั่นแหละแน่นอนผมเอามาพูดถึงเงินเดือนแรง นะครับ เงินเดือนที่เป็นเรทประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวเลขกลมๆหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวผมไปเจาะให้อีกที ถ้าถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะทำคลิปเงินเดือนอื่นๆมานะครับ แล้วก็มาดูว่าคิดคิดเหมือนผมไหมนะครับ คิดตรงกันไหมนะครับ ใช้สูตรคำนวณแล้วคิดตรงกันไหม ถ้าคิดตรงกันแสดงว่าคุณคำนวณถูกแล้วนะครับ คุณก็ใช้สูตรคำนวณนี้ไปคำนวณให้เพื่อนๆคุณได้ ให้ใครก็ได้นะครับ ฝากกันไว้นิดหนึ่งนะครับ ติดต่อสอบถามสำนักงานประกันสังคมนะครับ หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ คลิปหน้าก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ เรายังคำนวณกันอยู่นะ จนจนกว่าคุณจะคำนวณได้กันนะครับ เดี๋ยวผมออกคลิปมาเรื่อยๆนะครับ เป็นว่าคำนวณเรทเงินเดือนประมาณนี้ได้เท่าไหร่นะ